ไงบ้าง เป็นไงบ้าง
โอเคตอนแรกนึกว่าอยู่ใกล้
ปีนปีนอยากเป็นนักปีน ทั่วแล้ว ร้อนมาก
ๆว้าวทำอะไรกูเนี่ยโอ้กลางแดดเลยเอาเลยเอาสไลด์เลยสไลด์สไลด์ สไลด์ดู ไม่ร้อนหรอก
มันร้อนมันร้อน
นี่เพื่อพ่อสิ พี่เอิงเชื่อพ่อนะ
ไม่เชื่อ
อ้าวไม่เชื่อพ่อเลยเหรอ
มันร้อน
มันต้องร้อนอยู่แล้วหนูดูนี่มันเป็น
เที่ยงแดดบ่ายโมง
<laughs> เด็กบ่ายๆโมงอ่ะทำไมเป็นไรอ่ะลูก สนุกสนุกอ่ะไปที่โอ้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  เอาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา เอาวิ่งที่เอา แซกซิกแซกแต่ด้านบนด้านล่างไม่แซกด้วย
ตั้งก่อน
เอาตั้งกลวยพี่เขาหน่อย เอาซิกแซกหน่อยซิกแซกนี่แล้วพอมาถึงตรงนี้นะพี่เอิงนี่มาถึงตรงนี้พี่เอิงต้องกระโดดนะเนี่ย แม่กระโดดให้ลูกดูหน่อย นี่พี่เอิงแซกแซกมาแล้วมาถึงตรงนี้ก็กระโดดกระโดดดึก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 
เหมือนของไอ้นี่เลยเหมือนของคนนั้นเลย
อ่ะพี่เอิงอ่ะซิกแซกมา โอ้โหโอ้โหซิกแซกด้านบนซิกแซกด้านบนข้างล่างไปซิกแซกซิกแซกอ่ะกระโดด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 อันนี้พี่เอิง นี่นี่อันนี้ลูกอันนี้นี่อันนี้อันนี้ลูก
อันนั้นของมันพัง
มันพังลูกมันพังอ่ะกระโดดหน่อยพี่เอิงกระโดดหน่อยแล้ว
เอากระโดดอันนี้นี่กระโดดข้ามอันนี้ได้
นี่นี่กระโดดไปกระโดดกระโดดกระโดด
ไหม
กระดึกกระดึก นี่นี่ให้พี่เขาโชว์นี่พี่เขาโชว์ไหนพี่โชว์หน่อยครับพี่โชว์หน่อยครับ นี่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 อ้าวพี่เอิงลองทำตามพี่เขาเร็ว
เอาพี่ทำตามพี่สิกระโดดได้ไหมน่ะ
อ่ะ
เอาลองดู
กระโดดเลย
เอาทำอย่างที่
กระโดดที่สองกระโดดที่สองแล้วต่อต่อ อ่ะต่อต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว เอาต่อต่ออีกอันหนึ่งสุดท้าย นี่เก่งมากเก่งมากด้วยท่าโพสด้วย เออ นั่งดูแม่ลองให้น้องให้นั่งดูจับจับจับแล้วแล้วลองดูแม่ออกหน่อยค่ะ แกว่งหน่อยแกว่งหน่อยแล้ว แกว่งหน่อย นั่งดีๆโอเคไป จับแน่นๆนะพี่เอิง พี่เอิงขา ตรงนู้นเขามีแข่งยิงธนูกันพี่เอิงยิงเป็นไหม พี่เอิงเป็นไหมคะ
พี่ยิงแต่กระต่าย
ตัวใหญ่เลยนะพี่เอิง นี่จับได้
จับ
พี่เอิงลองจับ พ่อลองจับดูก่อน นี่เห็นไหมนี่
ไม่จับ
จับได้จับได้เหมือนหมาเลยเขาเรียกอะไรนะ เหมือนวัวเหมือนอะไรเงี้ย
ไม่กัด
ไม่กัดลองดูแรก
เอ้ยไม่กัดลูกมันแค่หันหน้ามาให้หนูจับง่ายๆ
พี่เอิงลองดู นี่เป็นไงขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นหลังไหมเดี๋ยวพ่อไปด้วยกัน
ใช่
จับอีกสักทีสิไหน ขอบคุณนะครับแบบ
เขาขี่รถน่าจะง่ายกว่า
นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยคือขี่ม้าจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เท่ไหมอ่ะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ดูเห็นไหมน่าเห็นไหม
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
พ่อก็จะเดินไปแบบกับพี่เขาแบบนั้นเอาไหม เอาไหมอยากลองขึ้นไหม <laughs> พาลูกไปอย่างไงไปลงโซนอื่นกันลูกไป